นะครับที่ได้เดินทางมาในครั้งนี้นะครับก็มีที่จังหวัดเชียงราย แล้วก็ที่จังหวัดพะเยา ที่จังหวัดเชียงราย ก็เป็นโครงการพระราชทานความช่วยเหลือ ซึ่งราษฎร ที่ ดอยช้าง ได้ถวายฎีกาขอรับพระราชทาน พระบรมฉายาลักษณ์ นั่นก็ได้ดำเนินการไป โดยที่ชาวบ้านนั้นต่างก็มีความ ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานแนวทางในการแก้ไขปัญหาของราษฎร จากการปลูกฝิ่น มาเป็นการปลูกกาแฟ ซึ่งก็ถือว่า ชาวบ้าน ได้มีรายได้จากการปลูกกาแฟนั้น เป็นจำนวนที่มากพอ ขณะนี้ ชาวบ้านเองก็มีรายได้พอเพียง ในการที่จะดูแลตัวเอง ก็ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้เสด็จพระราชดำเนินมา ที่ดอยช้าง แล้วก็แก้ไขปัญหา ในเรื่องโครงการ อันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งก็ได้รับความ ช่วยเหลือจาก กรมวิชาการเกษตรซึ่งมี ศูนย์ เกษตรบนพื้นที่สูง ได้ช่วย ดำเนินการวิจัย แล้วก็นำพันธุ์ของกาแฟ จากที่ได้มีการพัฒนาเรื่อยมาเนี่ยนะครับก็เป็น ชื่อของกาแฟดอยช้าง นั่นก็เป็นต้น กำเนิดของกาแฟดอยช้าง จากที่ ได้ดำเนินการมาแล้วก็มาที่จังหวัดพะเยา ก็ถือว่า ราษฎร เรื่องแล้วก็มีการตรวจสอบ ก็เห็นว่าทั้ง
ท่านสัญญาสุเรนทรา
ช่วยใช้ประโยชน์นะครับ เรื่องที่ได้ดำเนินการในวันนี้ครับพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการที่จะให้ราษฎร เลิกปลูกฝิ่นเนี่ยนะครับก็เป็น เรื่องที่ยาวนานมาแล้ว จนกระทั่งในปัจจุบัน ก็มีหมู่บ้านอีกมากมาย ในพื้นที่ห่างไกลตามแนวชายแดน ที่ยังรับพระราชทาน ความช่วยเหลืออยู่ ซึ่งก็เรียกว่าโครงการหลวง ไม่ว่าจะเป็น ที่ดอยตุง นั่นก็เป็นเรื่องของ สมเด็จย่านะครับ ของพระเจ้าอยู่หัวเองนั้นก็มี ในพื้นที่ชายแดน ทั้งจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ยังได้รับความช่วยเหลือจากโครงการหลวงอยู่ ทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องที่สืบเนื่องมาจากการเลิกปลูกฝิ่น ของชนเผ่าในพื้นที่สูงทั้งสิ้น ปัจจุบัน ก็ถือได้ว่าการเลิกปลูกฝิ่นของเรานั้น ทำให้ชนเผ่าต่างๆได้หันมาปลูกพืชเมืองหนาว ก็ได้รับความช่วยเหลือจากโครงการหลวง แล้วก็ส่วนราชการต่างๆ นับได้ว่า แนวทางพระราชดำริ ที่จะให้ชนเผ่าได้เลิกปลูกฝิ่นเนี่ยนะครับ เป็นแนวทางที่ ควรได้รับ การยกย่องเป็นอย่างมาก แล้วก็คิดว่า แม้แต่ในส่วนของ องค์การระหว่างประเทศเองก็ได้รับทราบถึงความสำเร็จของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการนี้ครับ
ขออีกนิดนึงค่ะ ช้างเนี่ยเป็นต้นแบบให้กับอีกหลายชุมชน อยากให้ท่านพูดถึงพลังความสามัคคีและการสำนึกตอบแทนคุณแผ่นดินของกลุ่มนี้ค่ะ
ครับครับก็จะเห็นว่าเมื่อ ชาวบ้าน โดยเฉพาะที่ดอยช้าง แล้วก็บริเวณใกล้เคียงก็จะมีดอยวาวี นะครับที่บ้านโป่งขาม ซึ่งอยู่ในเขตของอำเภอเมืองเชียงราย ก็ มีรายได้ที่ดีขึ้นต่างก็ตระหนัก ถึงพระมหากรุณาธิคุณในส่วนนี้ ด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพลเรือน เจ้าหน้าที่ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดูแล ชาวบ้านเองนะครับ ความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้าน ใน ดอยช้างในบ้าน ดอยวาวีเองเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ ทุกภาคส่วนนั้นก็มีความร่วมมือกัน แล้วก็ต่างตระหนักถึง พระมหากรุณาธิคุณ แล้วก็ด้วยความรู้สึกอันนั้น ก็ได้ขอพระราชทาน พระบรมฉายาลักษณ์ของทั้งสองพระองค์ นั่นเป็นส่วนที่แสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคี ของพี่น้องประชาชน ถึงแม้ว่าจะเป็นชนเผ่า ซึ่งส่วนใหญ่ นะครับ ก็ ต้องมีการปรับตัวทั้งในด้านการศึกษา ทั้งในด้านของ การเปลี่ยนแปลง ในสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น แต่พื้นฐานความรู้สึกก็คือความเป็นไทย แล้วก็ความรักความสามัคคี ความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ